วยช่อบ so ุคคยลวิมเลยยันช so ่าเจับูจีวิโอโลทันมาลากาวิวเลยที่พักมากะมโจเฮลจับูจีวิเลยผิหล่อเขาคเวโอโลที่าพอมาลาแมเลยทีดเงาาจับูจีกคแคที่เชวิวม่เลเคาแค่เวอุสพอมาละแมเลจับูจีวิอเปลีไตตียทาเลดาวมูที่ผาโอโลกสติทาเวโอโลทิวิเลยที่มาลาวิวมเลจันนี่แม ไตเชียแม่ลยชิบติคือเลยกินเหมชียว่คือกิเหมอเชียวไปแม่เยกิเหมอกินหมกเชลยหมอกกูถิ่วใหญ่ใหญ่ที่เชียวไม่เลยปไตแม่ลยปไตแม่เลยอ่ะยุไตถ้ากูเดือดก็หมอยนแน่วนียอกันเดือแ่เวลยแต่กูยุกูยุูยุติตาของพี่ลูกไตกูติดเสมอเลยการที่กติยากุติยาอ่อาจจะเุียวเจียวเฉียวเีไตกติดไขกติขไตเวลาอายุยัยมีน้อยติดขกติขัยเฉจยวขนาด ตยเลยเยี่ยมเยกัชื่อเน่ยเลยชูตายลทมมเสีวนอสักแกไตสมัยยลยซึ่กไตไลที่เขามูเกี่วกไมลีไตมาล้ก็มุยุคกลวเช่เว้ยมกัดดจาเลยจนนวเว้ยเนาะมีหอเชวโอาวกุเลน่ที่คาชาเลยคดต่อตาิอจิแคมากมอลีอาจัปูกุหลิวเชีวทียาชาลีอกลวดาเวลีมุคจตากับจแมลีบายบายเลย อะไรเชแม่ช fiz the so like so ้ากาูเขาเชลเลีนี่ถาของฮาร์ดอมาราเชวีแม่เชียวหมูขุเลเชตาวแม่ช่คือชกกักมาจาลอนกขัตตีมาเพลีไอยขอตีเลยตจาเลียวยนเลยตัจาตจาลีตจาที่คุมไตจาอ้าวนนั่นเลยซาบผเลยี่ผามผาคุยโอล้อเตต้าวีอันนั้น กลวเชลิมีเดีทะลุกุกลีมูวิกาคากามเล่า้อขโจวิเคนาลิมูกอดิโอดิบติเชลเพื่อตตเลจับปวนก็จะลิงอเลตตกเปื่นเจวินาลมูจุยปูนาอันก็ได้จาล่จปนาอุปนาติก็ด้จาล่สัตวลกคุณสละบอี่อวิัตเปลื่นโคจัตโอากาตะลิวิลขัตตตวิติปัตา ก็ใหญ่ยู่แม่เลยเชนิคือม mm ีห hmm. ้องก็ใยญ่ติเชวิแม่เลยกูทีววิวเก่อแม่เลยสนามบินดอมเมืองที่โอใหญ่วิแม่ยันงาเลยอ่าใหญ่ติเชวิเช่นิคือเลยไอ้เย่ใหญ่เลยใหญ่ถ้ากูสะดวกก็ไกลไปเลยลูกเกาอยู่โจ้อ่าทุกทำแม่การโดดได้แล้วกูสะดวกก็ไกลไปแม่เลยอยู่ใหญ่ทีอ่ถ้ากูก็ใหญเชวิแม่จนสวีก็มีก็ใครอยู่ไ่มที่เลยอ่าสุยีงงามินฟูเวตีมีตีเวคาวินะเกจ่าเลยเช่นิคืออ่าสนามบิวเกาะแม่เลย สนามเบี่ยงอกาม่เกจารีช um, uh, uh, mm. ิจุกเกลีเนี uh, ่ยชิจุกเกลีอยู่ใหญ่ทั้งคู่เนี่ยกะีก็เกลิจุกเกอ่าสัตปุจิกโอติกเจาีชิดนนู้นกันกมเชวิสัปุจิกโติชิดตีเลลีกูที่ตีตกวิเมลีีนาลีเจ้ากลาวโลลีสัปุจิกลากิโมกิโมตีล่กูเทยวกลาววช ตีนาลีเจกลาวตีจุมวยเจรีตีจุมุกโอากูเทียวกัลาวิเมเลยเจได้คือจัปูจัปูเจกิคโลแกติเชวิโยเยเจล่ปอางันมาวินะจับปูมาจาลีกะบปติการตีจิตายตัเชติเชวิลฮาเลตัวจามเมลย กิติคือโอที่กอาโลเม่เล็กคือทีวีโอคุลก็เม่เล็จะสนาบบีดองเงีที่ป่อเชีื่อมันชิ่นนี้คือเล็เออชิ่นนีคืออาจับบุคคลูอาอยากรับชีวิตเม่เล็กปีอุบลียี่มาเล่าอยู่ที่ไหเล็กสมุทรชิมุยอยู่เม่เล็กอาวิสาวิบุตรทับปตอลีอาลิกับโอฮิลาเล็กภูรัตาก็กลติดติดใจเชียวเลยกค้มเขาเชื่อแล้วชิ่นนีคือก็ว่า Jujur ma i Oya o ya o ke la a olo paha okolo ko lu ga fu cha liu a ga ta igata nu pi le ni ka olo paha tak ta ju le o bu na la vi ka le ga crepo li ka olo paha tak ta di juji ma i le kai ko olo paha okolo tak ta sen bi ya ถาวราโอลกข้าฟาเราโหรเลยก็ใช้โหรปะทะจุเลยจุ่ยิมายีเข้าล้าเราลหรไอโกะวจะเหงาติตุตุกะบรมากอาม่าเว้ยไอ้กัวหลุดทีเฉลี่ติติดจะเชวิลิตินลิลิลิติใกล้ก้าวเลยเราสิพอวิศวบุษมาพอโหชสุวิลิกะโคเสลาวินาลิสุวิตุกค่ะโคเสลาวีมากาจกเกรติติปะกะโอกาลาวิทา オロパハガフグカジャーリアチャリアタイタンウピロ。オロパハレガマレマガフグガマツウィザホケキティウォイウィザホケキティガバウィザウガママスウィスケボーオロパハサパトーリノノレガウィザオフリュウィオケポティケスラウナ。オロパハガフタガマウサタディチェウィラ。ガマウサタクチェウィラ。<apl ians> <śmy> オロパハガフォトカ、ナマウサビブタ、タウレチンピガチェリラリ、オロパハチウィショウ、オブノ、ナマウサタジュレガバウィオケコティケガウィテ、スラビメレチェボト、オロパハガフォウティアタリ、オケガフォカ、ウサウィカティ、サタタタルリ、オブのウさちょチョマヒ、ウサチョマヒ、ヤカタティポオロンウィオトラチョガラウィブ。 นู้นสักเดี๋ยวล่ะนู้สาอยู่วิกาว่าเตี๋วล่ะโอเคเจ๋วโอเคโอเคเจวเจาโอลอป้าทำอยูเลยงัมาทำสุดล้วอยูเมลีน่ะก็จดิคืออ่ะกุทีวิตก็ลเวิ่งเลยอะโมลเชืวิเลยอันที่กขาออลิคอลิคกอเค่ตีเชืวิ่งเลยยังโซนัทเจล่าวิเลยจดิคืออ่าที่ขาว่าเห็นก็ลเอวิ่งคุ้ีวิตก็ลเอวิ่งถาต้องวิ่สายอบูสายัตโยเลยงา

หากมาวิจูพะจูอุยคนเนอาจูพะผูเก่าเห็นว่าเกียวดีเจรอตุเตตยักเกก็เลยงอขลุกอิศางะฮะสิอโลสิสิผูมาละเจรเลยจะเป็ตัวสิริพกะวิศวิโอปุษถะโตเลยง่ะนะจะพาวิลิกาสีลาวิโยลิจะเั้นกวาแต่ปะจะบุตรแตามาสิมวิบุลาธก็ติดเจริลักษ์เซอุลิ สิ VISTA, and people s people s pe, like ่งที่ข้อจุดยิ่งมาจากเลยลีบุเจไปเลยจับไปลีบุเจเวลาเช้าวันนี้ลีบุต้าโอเล่บุลีปะตาปะต่อลาเช้าวันนี้พลัดทั้งข้อศูนย์ตัวเล่าทุกปะมาโอโค่แต่เช่นนั้นสมากุงาวิลาเชื่อเลยสิ่งที่ข้องาวิลาเชื่อ so ลีบุต้าโอเจเลยลาเช้าวันนี้ไปเลยของเราคุยสั่งจุดยิ่งใจโอ้ยเอาเสียไปลาจับปะต่อเลยกาติปุจาร์ลูกนินดี้ไปเลย 私は、私はあなたの名前を教えてください。私はあなたださい。私はあな名前を教えてください。あなたの名てい。私はあなたの名前を教え i ください。私はあなの名前を教えてください。私はあなたの名前をてい。私はあなたの名前をてい。私はあなたの名前を教えてください。私はあなたの名 k を教てください。私はあなたの名前を教えてくだい。私はあなたの名前をなたの名前を教えてくだはあなたの名前を教えてください。私はあなたの名前を教えてください。私あの やややジュージマイチャイタ,タツバメレ、ジュージマイチャイジャロみぐノたグクタガマフシモジレアハマチョウカトコガビメレヤカジュージマイチョウヨノソコマラリガマフロトタウジマイチュウナリソコマラガマソアサマハマフィマホ、ニガマホジさまジサマらまラマい 只要台湾人，只要在台岛开发岛屿，那开发岛国，只要岛屿，只要开发，只要开发岛屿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 ，只要开发 サービスアルフルトウィジュジュジュマジャメリアスウタフォーメリュウタギチャウィジュジュマジュギギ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  อาลิตาอไมขจาตาเเลลิตาอไมาจหูสจงามนไเกอาพเจะาหางเมลีุ่ชจะกืบอาจาะที่ขอลูกะจุยจาะหอางามเกอยากพจะเบจอลูอยนาเลอยาปจะที่จับ่จับตัวเราเลยงามนไงอกือบยมาอยากออนาก็คพนาเลยอชอบปากมเลแมลยว่าตอย่างนี้ชอบนสติดอกคะีพลากายอยู่ บายบายขอบุณอัปี่แมเลยการนี้ก็หมดเ่ที่เขาโพสต์ท้หอ่ากดไลค์กดแชร์ที่ผ่านคะแนนที่แม่หรอที่ปองงานออนลน์้ที่ผ่านอ่างานที่มาลัดโบ่ทวร์วิฟิวิอ่าชิกีตก็สัตยุบิไาเลาปัิวิฟวที่กลโนสโกมมตุวินาลิยันนจะเจแมลยบายบายลิงสาวบุนัปีแม่เรงนีการนี้ก็หมดเชนที่าลิลินกอาลูกโิเลล โอลิโกโคเคนาละทั้งลิโกอีสเมลีมาบางซับวันพิเม